นับ8ตอนที่10เย็นได้รู้ความจริงว่ายาหยีหลอกเขาและเขาจะเป็นคนพิสูจน์เองว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหลอกทันครูศักดิ์มารดน้ำศพธงย้อนอดีตครูศักดิ์เคยเป็นรุ่นน้องฝึกมวยของธงและเขาเองเป็นคนวางยาธงจนธงเสียชื่อเสียงจนไม่สามารถกลับมาเป็นนักมวยได้ยาหยีความแตกเย็นโทรไปหายาหยีโวยวายใส่เขาหาว่าทำงานกันเป็นทีมหยุดสตอเย็นนัดเจอยาหยีมาเคลียร์ท่านมากราบพ่อและเขาจะจับคนที่อยู่เบื้องหลังเย็นมาลงโทษให้ได้เย็นมาหายาหยีก็มาเจอกับเสียและพี่โปรดรอต้อนรับเย็นรู้ทันทีว่าเป็นคำสั่งพี่โปรดเย็นถามโปรดว่าทำไปเพื่ออะไรแต่โปรดก็ถามกับว่าริปนี้ก็ได้ไปเยอะแล้วนี่เราลงเรือลำเดียวกันเสียขู่ว่าถ้าปล่อยคลิปเสียงที่เย็นคุยกับทันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่อยากเป็นแพะก็ต้องมาเป็นพวกเดียวกันลิ้นมาหาทันโปรดสั่งเย็นลบรูปหลักฐานแค่นั้นยังไงเย็นก็เป็นฝ่ายน่าสงสัยกว่าเพราะเป็นถึงผู้จัดการของทันดันว่างพนันด้านเพชรโปรดถามว่าใครเป็นคนถ่ายเย็นบอกพี่แฮกตัดมาที่ทันบอกเรื่องที่เย็นเป็นคนวางยาเขาและให้หลินระวังโปรดอาจมีส่วนเกี่ยวข้องทันจะเอาหลักฐานให้หลินดูแต่ก็ดันถูกลบสกอนพี่แฮกโดนยิงเราเข้าไปหยุดมือปืนที่กำลังยิงทันแต่หลินให้ทันหลบไปก่อนพี่แฮกที่ส่งตัวเข้าโรงพยาบาลทันเสียใจเรื่องพี่แฮกถ้าพี่เข้าไม่มาช่วยไม่รู้เราสองคนจะเกิดอะไรขึ้นหลินระบายความในใจถ้ามีใครคนหนึ่งเป็นอะไรฉันคงหมดโอกาสที่จะได้บอกทันกอดหลินและบอกรักเธอเย็นมาส่งยาหยีและคืนนี้เขาขออยู่ด้วยเย็นโดนหลอกไม่เข็ดยาหยีก็ไม่เข้าใจเย็นแต่เพราะเย็นรักยาหยีหลินมาหาพี่แฮกตอนนี้หลินรู้แล้วที่แฮกอยู่กับโปรดเพราะค่อยแอบช่วยหลินกับทันอยู่ห่างๆเสียได้มือถือแฮกแล้วโปรดสั่งทำลายทิ้งเย็นถามความลับกับยาหยีเรื่องพี่โปรดโปรดมาเป็นนักมวยเพื่อเข้าถึงวงในและให้ยาหยีทำเพจมาเพื่อล้วงความลับของนักมวยโปรดรวยจากการพนันมวยและยังวางแผนบุกค่ายกระทิงทองยิมท่านโดนดักทำร้ายที่คอนโดแต่ทันก็หนีมาได้คนร้ายมีมีดแต่ทันก็ยังสู้ได้สัตว์ไม่ยั้งลินพาทันหนีโปรดแอบติด GPS ไว้รถคุณลินงานนี้โปรดสั่งตามเก็บทันทันลินมาส่งที่ค่ายมวยเก่าพ่อเขาจะกบดานที่นี่อยู่สักพักเพื่อความปลอดภัยส่วนโปรก็ตามมาถึงทันแล้วยางกับเดอะแฟรดคิดว่าค่ายมวยพ่อทันอยู่หน้าปากซอยทันรู้ตัวแล้วว่ามีคนแอบตามเข้ามาจึงเกิดการปะทะทันหนีมาสะพานทันโดนโปรดยิงเขาจึงตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำจบไปแล้วกับตอนที่10